นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แกนหลักขนาดใหญ่ สู้จนตัวตาย แต่ทว่า ในตอนที่เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ทั้งสองตัวต้องการคว้าโอกาสในการฆ่าชีวิตของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กอยู่นั้น เสียงฉีกขาดอันน่าหวาดเสียวกลับดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน จากนั้นก็เห็นมันสมองบวกกับรอยกระสุนขนาดใหญ่ได้พุ่งออกมาจากหัวของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสตัวนั้นอย่างฉับพลัน และในเวลาเดียวกัน ก็นำมาซึ่งเศษน้ำแข็งที่กระจัดกระจายออกมาจำนวนไม่น้อยด้วย มันสมองที่ถูกทำลาย พลังชีวิตของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็หยุดชะงักลง หลังจากส่งเสียงครวญครางอย่างสิ้นหวังสุดท้ายออกมาแล้ว ร่างขนาดใหญ่ก็สูญเสียสมดุลอย่างสิ้นเชิง ล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหนักหน่วงทันที และในเวลาเดียวกัน เท้าหลังของวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็เหยียบย่ำลงไปบนตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนั้นอย่างหนักหน่วง ในชั่วพริบตาเดียว เสียงระเบิดอันรุนแรงก็ดังขึ้นตามมา พลังอันน่ากลัวไร้ขีดจำกัดก็ได้แผ่กระจายออกมาจากขาหลังที่เหยียบย่ำอยู่บนตัวซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์อย่างฉับพลัน แต่ภายใต้ประสิทธิภาพของพลังอันน่ากลัวนี้ ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ถูกทุบอย่างโหดเหี้ยมราวกับค้อนของธอร์ตามตำนานว่าไว้ ไม่เพียงแต่จะเกิดเสียงแตกหักของกระดูกที่ชัดเจนดังออกมาจากตำแหน่งของหน้าอกที่ถูกมันเหยียบย่ำแล้วเท่านั้น จนกระทั่งเลือดเนื้อบนตัวของเขาก็ยากที่จะแบกรับคลื่นกระแทกและการถูกฉีกขาดไปทีละนิดทีละนิดอันน่ากลัวนี้ได้ เลือดจำนวนมากจึงได้กระจัดกระจายออกไปทั่วสารทิศราวกับหมอกสีเลือดทันที สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือ เนื่องจากเลือดเนื้อบนหน้าอกของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนี้ ได้ถูกเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่ตายไปแล้วตัวนั้นฉีกขาดไปกว่าครึ่งแล้ว ดังนั้นวินาทีต่อจากนั้น มันจึงสร้างบาดแผลขนาดใหญ่ไว้ภายในร่างกายของเขา แม้แต่อวัยวะภายในร่างกายก็ถูกกระทบกระเทือนแตกกระจายไปด้วย จากนั้นก็รั่วไหลออกมาจากรูขนาดใหญ่บนหน้าท้องของเขาอย่างง่ายดาย การโจมตีนี้แทบจะฆ่าชีวิตของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กทีเดียว ฮูยา แต่ส่วนที่แข็งแกร่งที่สุดของผีดิบก็คือพลังชีวิตที่เกือบจะเป็นอมตะ ดังนั้น ถึงแม้ว่าอวัยวะภายในของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กในตอนนี้จะถูกทำลายจนเกือบหมดสิ้น เลือดเนื้อทั่วทั้งตัวจะถูกทำลายไปกว่าครึ่ง กระดูกก็หักไปหลายท่อนก็ตาม แต่มันกลับยังคงไม่ได้สูญเสียพลังในการต่อสู้ศึกแต่อย่างใด วินาทีต่อจากนั้น ยังไม่ทันรอให้เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์โจมตีเข้ามาเป็นครั้งที่สอง ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ได้กวัดแกว่งกรงเล็บขึ้นมาแล้วเสียบไปบนดวงตาของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยมทันที หลังจากที่เสียงอันน่าหดหู่ใจดังขึ้นแล้ว ดวงตาของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็ถูกทำลายไปในชั่วพริบตาเดียว มันจึงส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งโดยทันที ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กจึงถือโอกาสในชั่วพริบตาที่เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งสลัดหัวให้หลุดออกจากปากขนาดใหญ่ของวัตทอสโซรัสเร็กซ์ในที่สุด จากนั้นก็อ้าปากที่มีฟันอันแหลมคมกัดไปบนขาขวาของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยมทันที ฟันที่แหลมคมของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นแหลมคมยิ่งกว่ากรงเล็บของเขา อีกทั้งพลังในการกัดก็น่าตื่นตกใจมากกว่าด้วย ภายใต้พลังในการกัดทั้งหมดของเขา ฟันแหลมคมของเขานั้นก็ได้เจาะลึกลงไปบนขาขวาของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นทันที และเริ่มดูดอย่างบ้าคลั่ง ในชั่วพริบตาเดียว เสียงดูดกลืนก็ดังตามขึ้นมา เลือดสดภายในร่างกายของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นได้เริ่มไหลทะลักเข้าสู่ภายในร่างกายของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนั้นอย่างรวดเร็ว แต่ภายใต้การไหลทะลักของเลือดสดที่แฝงไปด้วยพลังชีวิตอันแข็งแกร่งนั้น ร่างกายที่แตกหักฉีกขาดของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็เริ่มฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็วให้เห็นกับตาอย่างคาดไม่ถึง และถ้ายังคงความเร็วนี้ต่อไป สุดท้ายซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็จะสามารถฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิมได้ และในเวลาเดียวกัน เงาร่างหนึ่งก็พุ่งทะยานออกมาจากรูขนาดใหญ่บนตัวของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่ตายไปแล้วตัวนั้น นำพามันสมองและเลือดสดออกมาเป็นจำนวนมาก คนคนนี้คือฮวางซาง เพื่อจะได้รีบกำจัดเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนี้ให้ตายโดยเร็วที่สุด เขาจึงได้แทรกตัวเข้าไปในรูขนาดใหญ่บนหัวสมองของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอย่างไม่เกรงกลัว จากนั้นก็พยายามทำลายมันสมองของเจ้านี่อย่างเต็มกำลัง เขาในเวลานี้จึงได้เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดและมันสมองของไดโนเสาร์ไปทั่วทั้งตัว ดูราวกับอับจนหนทางเนื้อตัวสกปรกมอมแมม แต่ทั้งหมดนี้ก็คุ้มค่า เพราะเขาไม่เพียงแต่จะสามารถฆ่าเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ได้เท่านั้น อีกทั้งยังสามารถนำแกนพลังสีฟ้าขนาดเท่ากำปั้นชิ้นหนึ่งออกมาได้อีกด้วย นี่เป็นแกนพลังที่ทรงอานุภาพของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ นี่เป็นของที่ดีมาก แม้กระทั่งแกนพลังงานที่ฮวางซางได้รับมาหลายชิ้นก่อนหน้านั้น ก็ยังใหญ่ไม่เท่าแกนพลังงานชิ้นนี้เลยสักนิด ก่อนที่จะเกิดการแปลงสภาพ แกนพลังงานชิ้นที่ยิ่งมีขนาดใหญ่ ยิ่งมีคุณค่ามาก เมื่อเห็นแกนพลังในมือของควางซาง เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็ส่งเสียงคำรามอย่างรุนแรงออกมาในทันที ไม่รู้ว่าเพื่อเพื่อนร่วมเดินทางที่ตายลงหรือไม่อย่างไร มันจึงเต็มไปด้วยความกระหายต่อแกนพลังชิ้นนี้ หลังจากส่งเสียงคำรามออกมาแล้ว เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็ยกเท้าขวาขึ้นมาอีกครั้งเตรียมเหยียบย่ำเพื่อสลัดให้หลุดพ้นจากซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนี้ จากนั้นก็จะช่วงชิงแกนพลังงานนั้นไป ฮูยา แต่หลังจากที่เสียเปรียบไปครั้งใหญ่แล้ว ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนี้จะยอมให้เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์มีโอกาสโจมตีอีกอย่างนั้นเหรอ วินาทีต่อจากนั้น ก็เห็นซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กส่งเสียงคำรามออกมาอย่างฉับพลัน จากนั้นก็ออกแรงอ้าปากให้กว้างขึ้นไปอีกขั้น ฟันอันแหลมคมก็ได้ทิ่มแทงลึกลงไปยังเท้าของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ทันที ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่มือทั้งสองข้างอันแข็งแกร่ง ได้จับไปบนขาขวาของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอย่างโหดร้าย จากนั้นก็ยกขึ้นมาอย่างสู้ตายไม่ปล่อยโอกาสให้เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์แสดงพลังออกมาแต่อย่างใด และในเวลาเดียวกัน มันก็ยังดูดเลือดสดของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอย่างบ้าคลั่งมากขึ้นไปอีก จนฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิมในที่สุด แต่อีกด้านหนึ่ง ร่างกายอันแข็งแกร่งที่เปล่งประกายไปด้วยแสงสีเงินของมนุษย์เหล็กก็กระแทกใส่ขาขวาของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยมจนเกิดเสียงก้องขึ้น หลังจากนั้น มนุษย์เหล็กก็ใช้มือทั้งสองข้างกอดไปบนขาขวาของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้น และในเวลาเดียวกัน แขนทั้งสองข้างก็กลายสภาพเป็นโซ่สีเงินแล้วพันธนาการขาขวาของมันไว้ อีกทั้งยังกระจายตัวออกไปเพื่อหวังจะมัดเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์นั้นไว้ อีกด้านหนึ่ง ซอมบี้ทารกของเจ้าเด็กตัวน้อยเหล่านั้นก็ปีนป่ายขึ้นไปบนตัวของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์อย่างรวดเร็ว แล้วแทรกซึมเข้าไปยังดวงตาที่ถูกซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กทำร้ายจนกระทั่งติดเชื้อไวรัส จากนั้นก็กัดแทะไปบนดวงตาข้างขวาที่ยากจะสมานเข้าหากันได้อย่างบ้าคลั่งทันที ไม่เพียงแค่นี้ ในเวลานี้มารปีศาจตัวนั้นก็ยังหล่อหลอมโซ่เปลวไฟขึ้นมา ภายใต้คำสั่งของเจ้าเด็กตัวน้อยคนนั้นแล้วพันธนาการตัวของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นไว้ เมื่อเห็นทุกคนต่างทำแบบนี้ หลิวซินก็พุ่งตรงไปยังด้านหลังของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างกดลงไปบนตัวของเจ้าบ้าตัวนี้ เปล่งพลังเย็นยะเยือกออกมา ผนึกความเย็นไว้บนร่างกายอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังพันธนาการเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอย่างมุ่งมั่นอยู่นั้น ผืนดินภายใต้ร่างของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็ระเบิดออกมาอย่างฉับพลัน กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ ส่งผลให้เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นจมลึกลงไปในหลุมนั้นทันที นี่เป็นกลยุทธ์ที่ชำนาญที่สุดของฉิวเหล่าซื่อ ฉันมาแล้ว เมื่อเห็นเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นถูกทุกคนกักขังหน่วงเหนี่ยวอย่างเอาเป็นเอาตายไว้อยู่ หลี่เจอเล่ยที่ฟื้นคืนกลับมาที่อยู่ด้านข้างก็พุ่งพรวดไปข้างหน้าเช่นกัน จากนั้นก็พุ่งตรงเข้าไปหาเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นทันที ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าพลังเหนือมนุษย์ของตัวเองนั้นผิดเพี้ยนจนทุกคนอยากอาเจียนออกมามากก็ตามและก็ไม่มีใครยินดีเห็นนัก ดังนั้นจึงจำเป็นต้องออกแรงในการต่อสู้มากขึ้นหน่อย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ฮวางซางและพรรคพวกเกิดอาการรังเกียจ ถึงอย่างไร เขาก็ไม่อยากถูกกลุ่มผู้รอดชีวิตอันแข็งแกร่งที่หาเจอมาด้วยความยากลำบาก อีกทั้งนิสัยยังไม่เลวด้วยเหล่านี้ตำหนิเอาได้ ความคิดของหลี่เจอเล่ยนั้นดีมาก แต่เขากลับลืมคิดเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งไป นอกจากความสามารถในการดึงดูดความโกรธของพลังดูหมิ่นราชา และความสามารถในการเกิดใหม่ที่เกือบจะไม่ตายของร่างทรายนี้แล้ว ความสามารถด้านอื่นๆ เขาก็เป็นคนที่ไม่เอาไหนแต่อย่างใดเลยด้วยซ้ำ เขายังคงพุ่งเข้าใส่เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนี้ด้วยร่างกายเปลือยเปล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเคลื่อนไหวแบบนี้เป็นการล่อตาล่อใจให้แก่เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์เท่านั้น มันต้องการกลืนกินเลือดเนื้อของผู้มีพลังเหนือมนุษย์เพื่อฟื้นฟูพลังของตัวเองพอดี และดูเหมือนผู้มีพลังเหนือมนุษย์ผู้อ่อนแอตรงหน้าตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดด้วย ดังนั้นวินาทีต่อจากนั้น เสียงคำรามอันรุนแรงและบ้าคลั่งก็ดังขึ้นมา เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็ได้ดิ้นพล่านอย่างรวดเร็วจนสามารถสลัดหลุดพ้นออกจากโซ่เปลวไฟของมารปีศาจที่พันธนาการไว้อยู่บนร่างกายของเขาได้ และในเวลาเดียวกัน ความเย็นยะเยือกที่ปกคลุมไปทั่วทั้งตัวและโซ่สีเงินได้พังทลายลงไปทีละนิดทีละนิด ส่งผลให้ร่างกายครึ่งหนึ่งของเขาเป็นอิสระ หลังจากนั้นเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็อ้าปากกว้างแล้วกลืนกินหลี่เจอเล่ยทันที เอ้ยแม่งเอ้ย หลี่เจอเล่ยคาดไม่ถึงว่าเจ้าวัตทอสโซดัสเร็กซ์ที่ถูกมัดอย่างแน่นหนาตัวนี้จะดิ้นหลุดออกจากพันธนาการไปได้ครึ่งหนึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเห็นปากของเจ้าวัตทอสโซดัสเร็กซ์กำลังจะเข้ามากลืนกิน สีหน้าของเขาก็แปรเปลี่ยนไปเตรียมหลบหลีก แต่ปัญหาก็คือ ระดับความเร็วและความสามารถในการตอบสนองของเขาไม่เท่ากับฮวางซางและพรรคพวก ดังนั้น เขาที่เพิ่งจะวิ่งได้เพียงแค่สองก้าวก็ถูกเจ้าวัตทอสโซดัสเร็กซ์ตัวนั้นจับร่างกายที่เหลือทรายเพียงน้อยนิดเข้าปาก จากนั้นก็กลืนกินลงไป เฮ้ยไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย เมื่อเห็นภาพนี้ฮวางซางก็อดที่จะด่าทอออกมาไม่ได้ ถึงอย่างไรหลี่เจอเล่ยก็แตกต่างจากพวกเขาที่ผ่านศึกการเข่นฆ่ามานับครั้งไม่ถ้วนจนรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ แต่ถึงแม้ว่าร่างกายที่ไม่มีวันตายที่นำมาซึ่งพลังเหนือมนุษย์ระบบทรายของเจ้าเด็กนี่จะสามารถรับประกันความปลอดภัยอันแข็งแกร่งให้แก่เขาได้ก็ตาม แต่ก็ทำให้เจ้าเด็กคนนี้ไม่หวาดกลัวและไม่เข้าใจเหตุผลของการต่อสู้จนตัวตายแต่อย่างใด และเพราะเหตุนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นฮวางซางและพรรคพวกแล้วก็ เขาจะไม่มีทางพุ่งเข้าไปหาเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ซึ่งซึ่งหน้าแบบนั้นอย่างแน่นอน มีเพียงมือใหม่อย่างลีเจอเล่ยคนนี้เท่านั้นที่ทำแบบนี้ แต่เขาก็ต้องนำมาซึ่งกับการแลกเปลี่ยนอย่างหนักหนาเช่นกัน เฮ้ยต้องใช้วิธีการที่รวดเร็วถึงจะสามารถช่วยชีวิตเจ้าปัญญาอ่อนนี้ออกมาได้ ถึงแม้ว่าจะด่าอยู่ในใจอย่างต่อเนื่องก็ตาม แต่หลี่เจอเล่ยที่ผ่านสงครามมาก่อนหน้านั้นก็กลายเป็นเพื่อนร่วมเดินทางที่ฮวางซางรู้จักไปแล้ว ดังนั้นในเวลานี้ฮวางซางจึงกัดฟันและพุ่งไปข้างหน้า จมหายลงไปในหลุมลึกนั้นอย่างรวดเร็ว ตรงไปฆ่าเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่กำลังดิ้นพล่านแม้จะถูกพัฒนาการไว้ก็ตามทันที